One, two, three, come on!
Come on, come on.
โอเค ไทเกอร์ครับ อืม โรงเรียนนาทวีวิทยาคม อ่าน้องน้องไทเกอร์เขารู้แล้วน้องไทเกอร์เสื้อเขียว ฟาวอ่า โอเคเอาใหม่ลูก เดินมาละ โอเคเดี๋ยวเราดู บรรยากาศ ปึ๊บ โอเค ครับ คนเยอะเลยนักศึกษานักกีฬาเต็มเลย ครับ โอเค
ที่สี่วิทยาวรรณาลัยช่องวิ่งที่ห้ากีฬาจังหวัดขอนแก่น
น้องไทเกอร์ นะครับ
นักกีฬาที่เข้าแข่งขันนะคะในช่องวิ่ง
ไปไทเกอร์ไป ไปไทเกอร์เร็ว เร็วเร็วเร็ว ไปไป
วันนี้ต้องคิดว่าตัวเองเป็นเสือเสือชีต้านะนะ ไม่ใช่เสือ เสือแมวคราวนะ วันนี้ต้องเป็นเสือดาวนะครับ เสือดาวคือเร็วสุดในประเทศในโลกนะลูก เสือดาว <laughs> น้องไทเกอร์ คิดว่าตัวเองเป็นร่างทรงเสือดาวนะลูกนะเออ เสือดาวลูกก้าวกระโดดยังไง อืม ครับ คุณพ่อมาให้กำลังใจ ผมเชียร์ โอเครอบน้องไทเกอร์ อายุสิบสี่ปีข้ามรั้วร้อยสิบเมตร คุณพ่อมานั่งลุ้นอยู่เนี่ยตั้งแต่เช้า อืม พ่อครับ โค้ช พี่เอ๊ะ นะครับ ให้กำลังใจเต็มร้อย โอเค นะครับ
เวชยังศรีจากโรงเรียน นาทวีวิทยา
นาทวีวิทยาประวัติศาสตร์เลยลูก
คม ช่องวิ่งที่เจ็ด จตุรพัฒน์มีมีคำวังจากโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหกและช่องวิ่งที่แปดภาคภูมิยาวิชัยจากโรงเรียนท่าอุแทพิทยา
โอเค ภาพพ่อสั่นแล้วเนี่ย โอเคแต่ก็ เต็มที่ลูก เสื้อเขียวนะครับ ช่องวิ่งที่หกนะครับ น้องไทเกอร์ เตรียมตัว โอ้ มาแล้วไทเกอร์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 เลยลูกไทเกอร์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 เลยลูกไทเกอร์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 โอ้ ไม่รู้หนึ่งในสามเปล่า โอ้ย โอ้